น้องมื้อนี้คลิปแรกแหกมัน ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยง ในวันหยุดแต่เราไม่หยุด ขอบคุณทีมงานสำนักทะเบียนอำเภอมหาไส วันนี้ วันที่11นะครับวันเลือกตั้งสมาชิกอบต.ทั่วประเทศหลายๆแห่ง ลุ้นนำกันผู้ใดพี่น้องไผลงแต่ตอนนี้เฮามากินข้าวกัน
ถึงมั้
เออ
หมุนมาหมุนมาอย่าหมุนมา
โต๊ะหมุน
ลูกไผ่ไหมก็เคยไหม
ฮะ
ลูกไผ่ไหมก็เคยไหม
เสียงเติมต่ำคืองาน เตรียมงาน
เรียกอีแล้ว
เขาเรื่อง 11นะครับ เตรียมเที่ยวงานเขาเรื่อง11อำเภอมหาไส จากนั้นเดือนมีนาก็ งานการกุศลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ บ้านขลามกับมหาไส ชวนพี่น้อง FC
อร่อยไหม
ขอบคุณเจ๊ใหญ่วันนี้นะครับพาทีมงานกินข้าวแลง
ไปแล้วไปนะ
นั่งเลย
มะเขือบอก
อืมมะเขือ
เห็นแต่
ชิมดู
หวาน
ยายกินเป็นแต่แสบเดียว
มะเขือหวาน
แม่พี่ปลูกด้วยนี่
อืมแม่
มะเขือหวาน
ตอนนี้ผลิตผลส่งไม่ทัน นี่เขาไปเอาน้ำเหล้าเนี่ย
มะเขือหวานทำไมมะเขือ
มะเขือหวานเออ
หวานหวานครับ
หวาน
หวานจะบอกมะเขือหวานไง
แต่ตอนนี้เราไม่ง้อลูกค้าครับเพราะว่า มันออกบ่ทัน
ลูกค้าจะได้ก็ช่าง
แม่ง
สุริพันธ์
สุรักกับมะกายหยิบเนี่ย ดูดิพ่อ
เสียไปหลายอันเนี่ย
เจ็ดแลนแล้ว
ไหน
เดี๋ยวเรา
เสียคือเขา
เออเก่า
ค่อยนี่ละ
แต่จิ้มยายังแกะออกเนาะ
แล้วกินน้ำไปยังแกะออกเสียไหม
ทุกบ้านยิ้มก่อนไปนั่
ใช่
เอาตัวเจ้าคุณว่ามันกินน้ำมัว
ครับเขา
กลับละ
เอาตักกุ้งไปสองส่วนไหม แต่มันผู้น้อยกันไหม
ครับเขา
ปอกกี้เด็กเตยว่ากินบ่
นี่พีดาพาลูกว่าทรมาน
ส้มตำให้ส้มตำร้านใกล้ป่ะ
ฮะ
พาลูกว่าทรมาน ร้านยายจอยอ่ะ
เอาอันที่
จนฮอด
เพิ่นเคย
จนฮอดแม่กัก
มาติดต่องานเฮา โฆษณาว่าเพิ่นเปิดร้านอิหยังปลาเผาอิหยังไว้อยู่ไส
คือใส่ข้าวหมูเนาะ
ปอคุยกับน้องมา
อ๋อตัดมือคือว่า
มันหนักปอดโทรมาถามว่า เปิดเฮ็ดบัตรบ่ เพิ่นสิมาเฮ็ดบัตรให้
มันเราเป็น ผู้อำนวยการเลือกตั้งป่ะ
ใช่ค่ะที่อบตกำมะลาไสย
เหรอ
ปอบบอก
ตอบว่าเหรอ
บ่แม่นนะ
กกตมั้ง
ใช่
กกตเหรอคะแต่ว่าเป็นที่อบตกำมะลาไสย
ก็ ก็ อ๋อมันก็
แล้วเป็นนายทะเบียนนะ
ก็ผู้อำนวยการ
น่าว่าเป็นแล้วว่า
การเลือกตั้งมันเป็นประหลัดโดยตำแหน่งอยู่แล้ว
ของปลัดนั่นแหละแต่แกเป็นกรรมการอยู่ไหน
ไม่ อีกอันหนึ่งอะค่ะ
กกตท้องถิ่น
อยู่อบตของอบตกำมะลาไสยเพราะว่าเขาได้เอาเงินมาให้อยู่
ก็
อืม
อันนั้นค่านายทะเบียน
อืม ค่านายทะเบียน
ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นอันอื่น
อันอื่นไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
เป็นนายทะเบียน
เป็นนายทะเบียน
ทำไมนั่งคุยกันนานเป็นครึ่งชั่วโมง
เขามาให้เราเส้น
อันนั้น
เอาว่าเป็น
อันไหนยอดเขาแก้ยอด
ยอด
อ๋อ
เขาเรียกยอดเพราะว่าเขาต้องไป รายงาน
ค่ะ
เขามาแก้ยอดคนเพิ่มซื้อถอนซื้อ เขาเลยให้เรามาเส้นกำกับ
เพราะเขาเรียกยอด
หัวหน้าหัวหน้าที่นี่ยามอันเฮ็ดงานกับยามไปเต้นอยู่งานนี่เนาะถ้าดุนจะได้นี่แจ๋วเลยเนาะ <laughs> บ่มีเมื่อยบ่มีเป็นหยังเลย
เขาก็ยังว่าอยู่เนาะ
<laughs> บ่มีเมื่อยพร้อม
เขาก็ยังว่าอยู่ว่า
เอาพี่บีไอก็ไม่ได้ว่าหมามันเผ็ดนะไอก็ไม่ให้กิน
อ่ะบรรยากาศ กินข้าวแลงครับทีมงานห้องทะเบียนสำนักทะเบียนอำเภอกำมะลาไสย
เหรอเอาเหรอหมามันเผ็ดอยู่ใช่ไหม
เป็นการเตรียมบัญชีนะครับ
ยังไงมันจะบ่เหลือ
บัญชีนี่คือบัญชีผู้มีสิทธิ์
มันบ่เหลือไม่เคยเลี้ยงหมา
เลือกตั้งสส
ต้องเอาเผ็ดให้มันกินก็ไม่รู้
ซึ่งจะต้อง ส่ง
มันมีหมาตัวหนึ่งมันกินหรือเปล่าบอกว่าวางไว้ข้างบ้าน
จากสำนักทะเบียนส่ง ให้กับ เขต แล้วก็ส่งศูนย์การเลือกตั้งนะครับ บัญชีแต่ละบ้าน
ตำว่าเป็นข้าวปุ้น
มันไม่เข้ากัน
โอ้ย เผ็ดเผ็ดครับส้มตำ
บี
เอารุ่น FC ท่านใดหรือ
แล้วแต่วัน
มีพี่น้องผู้ใดลงสมัครสมาชิกอบตหรือลงนายกอบตก็ ให้โชคหมานนะครับ
มันไม่ไปด้วยกัน
ให้ได้รับคัดเลือกให้รับได้ เลือกตั้ง วันนี้วันที่ 11 ครับมื้อเลือกตั้งสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นเลือก ตั้งสสครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็นายกรัฐมนตรี ของ ประเทศไทยเฮา ส่วนสถานการณ์ชายแดนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่สถานการณ์ ปกติอยู่นะครับ
เขาอยากกลับเขาเลย
ไม่อยากเมื่อแล้ว
เขาเลยรีบ
เอาลูกมาทรมาน
เสียงบึ้มๆอยู่นี่ครับ
ของทรมานเดี๋ยวเอาลูกมานั่ง
เตรียมงานนะครับเตรียมงานบุญกุลานของพี่น้องชาวกำมะลาไสย
ทีวี
ก็พาย่างไปเบิ่งกันว่าเพิ่น
น้องประมาณ7 วัน
เตรียมงาน
ใช่ค่ะ
หม้อคือกันเขาบ่บอก
อ๋อลืมบอก
บุญคูณลาน จัดขึ้นในวันที่ 16 17 18 ครับ วันที่ 10มีไฟประดับแล้วต้นนี่ไหม <coughs> 16 กับพิธีเปิดครับ มีประกวด 16 ประกวดกิจกรรมประกวดส้มตำลีลา ประกวดผ้าแรง ส่วน 17 นั้นก็ประกวดของ To be Number One Aerobic Dance แล้วก็ธิดาข้าวเหลือง 11 ครับธิดาข้าวเหลือง 11 คุณสมบัติก็ต้องเป็นลูกหลานชาวกำมะลาไสยเกิดมีภูมิลำเนาในกำมะลาไสยไม่ต่ำกว่า 5 เดือนนะครับ อายุ 17 ถึง 25 ปีส่งเข้าประกวดได้นะครับ รางวัลที่ 1 5,000 นะครับ รางวัลที่ 2 3,000 รางวัลที่ 3 กับ 2,000 นะครับ ทั้ง 3 รางวัลก็พร้อมมงกุฎนะครับ รางวัลที่ 1 มงกุฎพร้อมถ้วยสายสะพาย แล้วก็มีรางวัลขวัญใจประชาชนนำครับอ้าวผู้ใดมีลูกหลานก็มาประกวดกันได้นะครับเด้อนะครับ ที่อำเภอกำมะลาไสยงานข้าวเหลือง 11งานบุญคุณล้านนะครับ นี่เพิ่นเตรียมงานนะครับ โอ้ยเพลงครับเพลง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 ลิขสิทธิ์เต็มๆนะครับเอาภาพพี่น้องบรรยากาศที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยนะครับ ช่วงเตรียมจัดทำเตรียมบัญชีเลือกตั้งสสครับ ที่ห้องทะเบียน
ท่านไหนมาอยู่ป่าน่ะ
เอาหยับกลับมาทางในก่อนเพลงดังคนเมื่อกี้ย่านติดลิขสิทธิ์อ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องมานะขอบคุณนะครับ ที่ทุกการติดตามนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ